สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีสุโขสุคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่า มื้อนี้มีมันห้านาทีอยู่หัวหนึ่ง สิเฮ็ดหยังกินน้อมาเชื่อมกินเนาะค่ะเนาะ มา เฮามาปอกเลยเนาะจ้ะ ปอกปอกค่ะ ขุดมาได้หัวหนึ่งอยู่อั่น อยู่ที่ ถ้ามีดใหญ่ๆนี่เนาะ มันห้านาที เอามาเชื่อมกินเนาะค่ะเพื่อนๆ เติมความหวานหน่อยเนาะ โอ้ คือแข็งแท้ มาปอก เชื่อมใส่น้ำตาลทรายเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะ ปอกแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ปอก ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ มาเชื่อมกันเลยนะคะ นี่เนาะปอกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ปอกแล้วเราก็สิมาเชื่อมกันจ้ะ อืม วัตถุดิบเราก็มันเนาะจ้ะเนาะ มีมัน แล้วก็อ่าใบเตย ใบเตยเนาะ ใบเตยสามอัน แล้วก็น้ำตาลเนาะจ้ะ น้ำตาลก็แล้วแต่เราเนาะ ปริมาณมัน หน่อยมันหลายเนาะจ้ะ มื้อนี้คุณยายใส่ ประมาณสามร้อยมิลลิกรัมเนาะ น้ำตาลแล้วก็มี บักนาว บักนาวฝาหนึ่งเนาะจ้ะ บักนาวเฮ็ด บีบลงไปตอน ใกล้สิแล้วเนาะให้ อ่ามันของเรา เงาวาวเนาะจ้ะเนาะ มาลงมือเชื่อมเลยจ้า น้ำเดือดแล้วเนาะเราจะ มาใส่ใบเตยลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ ใส่มันลงไปเลย เราก็จะเคี่ยวมันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้นะคะ ให้ให้น้ำท่วมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนต่อไปเด้อ เพื่อนๆ มันของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเหนียวแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำกะทิราดกันจ้ะ จะบังนะ เราก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะเพื่อนๆ บีบลงไปเลยไม่ต้องกลัวมันจะเปรี้ยว เขาจะเงา เดี๋ยวเรามาทำกะทิราดกันจ้า เนาะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะใช้กะทินะเพื่อนๆเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กะเอาเองค่ะ กะเอาเองเนาะ เพราะว่ามันเฮาหน่อย มันเฮาหลายเฮาก็กะเอาค่ะ วันนี้คุณย่าก็สิเวทีล่ม คุณย่าก็จะใช้ประมาณนี้ เฮาก็สิใส่เกลือเนาะจ้ะ ใส่เกลือให้ออกเค็มๆจังหน่อย เนี่ยค่ะ ใส่เกลือลงไปเลย เดี๋ยวเอาไปตั้งเตาแป๊บหนึ่งจ้ะ เสร็จแล้วเนาะจ้ะบัดนี้ ตักใส่ถ้วยเลยจ้ะ เหนียวนุ่มหนืดหนืดเนาะค่ะเนาะ เงาวิบวับเลยค่ะ หัวเดียวกับบักหลายเลยค่ะเพื่อนๆกะทิเฮาก็อั่นใส่ใบเตยลงไปจักหน่อยกับเกลือเนาะค่ะเนาะ ได้ประมาณนี้เนาะ เราก็จะราดกะทิลงไปเลยเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เอาอันกะทิเฮาก็ใส่เกลือให้เข้มๆจักหน่อยเนาะ ถ้ามันบ่เหนียวก็ใส่อั่นแป้งข้าวโพดได้เด้อค่ะเด้อ หอมมันอร่อยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามจนจบคลิป มาทานด้วยกันค่ะ ราดเยอะๆเลยค่ะ อร่อยหวานมัน ราดลงไปชุ่มๆเลยค่ะ ชอบกะทิ กะทิกล่องนะคะเนี่ย เพื่อความสะดวกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆนะคะ มาเสนอ นำเสนอนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ คุณย่าก็ ขอให้เพื่อนๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า